วันนี้ผมก็อยู่เล็กนะครับจากช่องรายเดินในป่าก็อยู่กับเพื่อนน็อตเอ็นพีพาลุยครับ
สวัสดีครับจากช่อง เอ็น โอ ที พาลุยนี่พี่
วันนี้นะผมก็จะพาเพื่อนน็อตไปเก็บผักนะพี่พี่
ครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยเพื่อนเล็กน่าจะพาผมไปหาผลไม้นะ
ใช่ครับ
ซึ่งอยู่ในแถวป่านั่นนะ ผมผมเนี่ยก็ต้องขออภัยอันดับแรกนะที่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ อัพโหลดคลิปให้พี่ๆเนี่ยได้ดูนะ
ใช่ครับ
มีงานที่จะต้องทำเลยนะพี่ๆนะ
ใช่ครับ
ครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะก่อนจะไปเนี่ยผมฝากคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เพื่อไป
เล็กกันในป่าครับผม
ครับผม let's go ครับ
เพื่อนน็อต เดี๋ยวเราไปเลยนะ
ไปไป เอ็มกิน เดี๋ยวเราไป เดินไปกันเลยนะพี่นะ
แต่น็อตเอ็นพีพาเลยนะครับ
บรรยากาศเนี่ยมีความเย็นด้วยนะ
อากาศเย็นมากเลยครับเพื่อนน็อต
ใช่เย็นมาก
อืม แล้วก็ เหมือนจะยังไม่เจออะไรนะเพราะว่า
ใช่
แถวๆนี้เนี่ยยังไม่มีผักให้เก็บเลย น็อตพอจะรู้บ้างไหมว่าผักอะไรเก็บกินได้บ้าง
ผักกูดใช่อยู่ในน้ำในห้วยนะไม่มันจะมีผักกูดด้วยนะพี่นะ
ใช่เหรอ
ใช่
ไปไปดูกันดีกว่า
ถ้ามีเนี่ยเราก็สามารถเด็ดเอาไปให้แม่ได้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะแม่เนี่ยเขาก็ชอบกินผักนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ผมว่าบริเวณนะผักกูดอ่ะน่าจะไม่มีนะ
ใช
เพราะว่าน้ำเนี่ยเหมือน
่
น้ำไม่ค่อยขึ้นเยอะมากนะพี่
ใช่ครับใช่ครับ เพื่อนน็อตครับ
ว่า
ว่าแต่ รู้สึกว่าระหว่างมาเนี่ยมันจะได้ยินเสียงใครไม่รู้นะ
ใช่
เพื่อนน็อตคิดมันผมหรือเปล่าครับ
คิดแต่ว่า
แต่เขาว่ากันว่าในป่าเนี่ย เขาว่าเขาว่ากันว่านะในป่าเนี่ยมันมีตัวหนึ่งอะเพื่อนน็อตไอ้ตัวนั้นนะชื่อมันเหมือนกับว่ามันมันจะชื่อว่าได้แง่งค่านะ น็อตน็อตเพื่อนน็อตพอจะ พี่พี่มาหลอนเนี่ยมาเจอใครไม่รู้นะ น่ากลัวนะเพื่อนน็อตนะ
ใช่อุ้ย เล็ก
ทำไมอะ
ใครไม่รู้นั่นน่ะ ตกใจหมดเลย
เด็กไม่ใช่หรอน็อต
ใช่
โอ้พี่ระหว่างมาเนี่ย มันน้ำเกี่ยวข้านะ ก็เลยแพ้ มันจะเป็นคำสับแช่งของไอ้เจ้าตัวนี้นะ
โอ้ไม่เคยเห็นเลยเด็กคนเล็กเลย
เดี๋ยวเราลองเข้าไปทักทายสิเพื่อน
เราเข้ามาคุยด้วยเหรอ
ใช่ใช่ แล้วก็คุยห่างๆไม่ต้องคุยไกลนะ ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะไม่รู้เขาเป็นใครนะ
อืม
เพราะเขาเนี่ยอยู่นิ่งๆไงมันเขาก็ว่าระแวงอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวเพื่อนนอนลองไปดูหน่อย
หนูน้อง เป็นใครเนี่ย มาจากไหนเนี่ย มีบ้านเปล่า ได้กินข้าวยัง มีพ่อแม่หรือเปล่าเนี่ย เรียกน้องเขาว่าน้องเนี่ยไม่มีพ่อแม่นะ
อ๋อ หนึ่งเยี่ยเดี๋ยวคุณแหละ หนึ่งพอโอ้คุณแหละ เอา แล้วนะจ้าน่ะป้องเลยนั่นแหละ เออเลยก็ละ น่ะองช่วยอีอ่ะ ฮะ เมีย ว่าไม่เห็นหน้าน็อตเนี่ยเพื่อนน็อตลองเข้าไปดูเลยดิว่าหน้าเขาน่ะเป็นยังไงนะ
ไปดูกันดีกว่าไหม
เพราะว่าดูแล้วนะมันจะเป็น ไม่แน่ใจว่าใช่ลูกของแม่ลูกอ่อนหรือเปล่านะ เพราะว่าผมไม่เคยจะไม่ลองน้องลองเข้าไปทักดู
ลองไหม น้องเขาเนี่ยเงียบนะเขาจะกลัวกับผมเลยนะ
หมอนี่ครับไม่ไม่ต้องกลัวพี่หรอกพี่ไม่ได้ว่าพี่ไม่ทำอะไรครับมาเลยครับ
น้องกลัวพี่แล้วเนี่ยพี่ไม่ทำอะไรพี่ไม่พี่ไม่ทำร้ายน้องหรอก
ใช่ป่ะเข้าไปงานเลย
แล้วมาจากไหนเนี่ยพาไปดูบ้านได้ป่ะเนี่ย
ไปพาพี่ไปไปมาจากไหน
ไหน ฮะ พาพี่ไปดูบ้านได้เปล่า
พาพี่เดินไปได้ไหม ฮะ ไปเดี๋ยวผมจะพาน้องไปทักทายนะ จงไอเนี่ยขอ ฮะ ไอเนี่ยชา ฮะ ลีลีลีก็จะเจอไงใช่ปะ ลีละเนโอนะโอคนละลีลีก็จะเจอเลย ลีคืออะไร ลีลีก็จะเจอเลย
เดี๋ยวเราเนี่ยจะตามน้องไปนะ น้องบอกว่า
นั่นเห็นหรือเปล่าครับ พี่ตอนนี้ก็พาน้องเนี่ย ไปข้างหน้าน้องก็เดินไวมากเลยนะ
ใช่
พูดอะไรเพื่อ
น้องบอกว่าอยู่ทางนู้นนะพี่
เดินไปเดินมาก็เหนื่อยนะเพื่อนนั้นนะ
ใช่
น้องเขาก็ดูแปลกๆนะผมมานะ
ใช่
หาเดินเนี่ยมันจะวนเลยนะ เหมือนทางที่มาเมื่อกี้เลย
เมื่อกี้นะทำผมตกใจเลยนะ
ใช่ครับ
ผมเนี่ยไม่ได้ทำตั้งตัวเลยนะเมื่อกี้ โหรอดเลยอ่ะ
ดูไปก่อนน้องเขาอาจจะแบบ ไม่รู้ตัวเนาะ น้องเดินไปไหนอ่ะ หรือคุณแลเพื่อ เพื่อ ผมเหรอ ฮะ น้องมาอาศัยอยู่ที่นี่เหรอพี่พี่
เออแล้ว
ทำทำของฤาษีดู
ใช่
น้องมาอาศัยอยู่ในแถวทำฤาษีเหรอเนี่ย นี่โอเลยเหรอ ขยายเหรอ อืม มันน้องเนี่ยก็ดูจะหวาดกลัวพวกผมอยู่นะ
ใช่ครับ
น้องจะยังไม่ไว้ใจผมนะ
เดี๋ยวเราเนี่ย
ภาษาเมย์อาควะ ควะ ภาษาเมย์เจอเจออ่ะ
วิ่งกันมากเลยนะพี่ น้องเนี่ยมาอยู่กับเจ้าปู่ฤาษีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยก็ไม่รู้นะ
เนาะ
แล้วเจ้าปู่ฤาษีเนี่ยก็หายไม่เจอ
ไอ้โยโอ้ได้เนื้อหมูพอนะหมูพอคอยชูเนอะ ฮะ คอยชูเนอะรับอีกเคยยาว น้องบอกว่าน้องเนี่ยโดน พ่อกับแม่เนี่ย ทิ้งนะ
ใช่ครับเล็ก
น่าสงสารน้องมากๆเลยเพื่อนเราเลย
น้องสงสารใช่ครับ
น้องเขาจะโดนทิ้งนะ
กินข้าวหรือยังผมก็ไม่รู้เลยนะ
เอาไม่มีอ่ะ ไม่ได้กินข้าวนะ
น้องไม่กินนะ วันนี้เนี่ยผมแค่จะมาหาของป่ากับเพื่อนเล็กนะ
มาหาเก็บของบ้านนะ
ใช่ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะได้เจอกับน้องนะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยน้องเป็นไรอะ
เฮ้ย
ว้า ไอ้น้อง เฮ้ย
เฮ้ย
มาเข้าไปดูดิเพื่อน
น้องเป็นไร น้องน้องสนุกเลยเพื่อน น้อง เอ้า
两个个月的，就买。
เขาบอกเขาไม่สบายให้พวกผมไปหายาให้นะ
เมื่อกี้น้องเป็นไรอะ วูบเหรอ
นั่นจะวูบนะไปเราไป หาดูดีกว่านะว่ามีอะไรไหมนะ
ไปไป
เดี๋ยวพี่ อะไรนะ
เพื่อน
เราไปเลยนะ
ไป
เดี๋ยวไปไปเจอให้น้องดิ ว่า เคยนะโอ้โหอะไรเฉพาะหรอ
เดี๋ยวเพื่อนเลี้ยงนะ ผมจะไปหายาให้น้องนะ
ฮะ เฮ้ย เจ็บขา มันก็กดขาขึ้นมา
ใช่ครับ
โอ้โห
ตอนนี้นะผมกับเพื่อนเลี้ยงนะ
เหนื่อยมากเหนื่อยมากเลยนะพี่เหนื่อยมาก
ใช่ เราเนะ ไปนั่งพักนะ เดินวนไล่รอบไปนะกับเพื่อนเลี้ยงน่ะ ครับผมเดี๋ยวผมนะกับเพื่อนเลี้ยงนะก็ จะจะไปให้ยาให้น้องอะนะ
แล้วก็เราก็เดินห้างมาได้สักพักแล้วก็เราไม่เจอเลย
ใช่
เราที่ปิดกล้องเลยเราก็หาดูนะแต่ก็ไม่เจอนะ มีแต่ใบอะไรก็สมุนไพรผมก็งงนะ
อืม เหมือนกัน
เดี๋ยวเราไปบอกน้องกันดีกว่าเราเนี่ยไม่เจอนะเพราะว่า
ไปดิไป
เดี๋ยวน้องน่ะ นะ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดกล้องหลังนะพี่นะ พี่เล็กเดี๋ยวระวังรถด้วยนะ พื้นเนี่ยลื่นมากเลยนะพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรน็อต
เล็กน้องหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
หายไปไหนเนี่ย แย่เลย
จะทำยังไงเนี่ย ยาก็ไม่ให้มาหาน้องด้วย
น้องหายไปไหนครับ แปลกใจนะ
ใช่ ว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะ
ไปตามเราไปเราไปตามดูน้องกันนะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่เดินเข้ามาน่ะ โห ตกใจนะน้องเนี่ยหายไป ได้ยังไงนะผมก็ไม่รู้เลย
เฮ้ย ใครไม่รู้เมื่อกี้ใครมันจะได้ให้น้องเมื่อกี้
ฮะ ใช่แล้วเล็ก
ใช่เมื่อกี้
เล็กเห็นเหรอ
เห็นหูได้ไหม ไปไปก่อน
ไม่นะ
น่ากลัวมากเลย
ไปก่อนใช่
ตอนแรกมันแค่อย่างที่ไหมผมแล้วมันเป็นผู้หญิงนะ
โห ทำนี้รอดละ
ไปก่อน
รีบกลับวันนี้กว่านะเดี๋ยวมันจะมือนะ
พี่ครับ ก็ก็จะจากไปนะฝากไปก็ติดตามช่องนอนให้ผมนะพี่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขออนุญาตไม่เปิดกล้องนะพี่ รู้สึกแบบว่า น่ากลัวมากเลยนะ
ใช่
เราเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับถ้าชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นผมกับเพื่อนเล็กนะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะบ๊ายบายครับ